เจอกับแบทไรเดอร์ไปมังกี้คิงไปยืน mid นะฮะ เดี๋ยวมารอดู บาดอนน่าจะไปไล่ชนเลนกับนั่นแบทไรเดอร์ครับ มังกี้คิงยืน mid นี่คือเจอกับเอมเบอร์ได้ฮะ เดี๋ยวจะบลาสเสิร์ตไปครับผมถึงด้านตัวของสามไอถอยมา ดับเบิลแองเกอร์ไล่ตามต่อครับทางด้านของจอยเอ็นตายหรือเปล่าโดนไล่จากนั่นแจ๊บนั่นเองครับ ดีเจไล่โบกมาที่นั่นแฟนๆง้างมาจากฟิชเชอร์ปิดครับ ฟิชเชอร์ปิดไปฮะ ถอยไปทางเดียวผมจะกลับได้หรือเปล่าโทเทมตีเข้าไปกลับไปได้ผม รูบิกฮะแฟนๆ คือตัวก็รีเลือดไว้ฮะยืนใกล้ต้นไม้ มีทางด้านตัวของ Self Heal Regen Heal Amplify Double Anchor ออกไปฮะ ซี ซี วาย ไฟไฟมาแล้วครับจอย ไล่บทใส่ทั้งสามย้ำต่อสแต็กครับผมสติ๊กกี้ในพรามโดนเผาป่าแล้วตอนนี้ ตอนนั้นสามไอรอดหรือเปล่าอีกทีเดียวไม่รอดฟิชเชอร์มาไม่ทันครับทางด้านดีเจแล้วก็แจ๊บ ด้านบนนี้ฟิชเชอร์อัดเข้าไปครับสปินน้ำลาใส่ด้านจอยเอ็น จอยเอ็นไม่รอดครับผมสกอร์เป็น สามหนึ่งครับ หนึ่งเค เจ้าเหลือสี่ครับเซนที่รีเช็คอาร์ติเบิร์นยิงเข้าไปใส่นั่นแอ็กเนสแอ็กเนสเล็บนั้นออกได้ครับมาเดไซฟาดอยู่อ้าวเผลอไปหน่อยครับแอ็กเนสเกือบตายครับผมลูบิกเข้ามายกดิสเมอร์ได้พอดีครับ ตีใส่นั่นแฟนๆแทนแล้วกันครับรูบิกไม่รอด เลนบนนี้ทีสเวตเข้ามาจ้วงยิบยาวครับ แต่นั้นดีเจผมจะเร่งเลเวลปั๊มโทมออฟโนเรชแล้วก็จะขึ้นเป็นบลิงนะวิเชอร์เข้าไปครับใส่นั่นแบรนดอนแบรนดอนโดนสับรัวๆครับจากทีสเวตคิลลิ่งสเปรย์ครับ เฟรมการไปแล้วฟิชเชอร์วางลงต่อ ซิงเชียนแล้วครับผม จับดึงก็มาเฟมิงแล้วสวัสดีนั่นทีซาเวครับจับยังไม่มีมีเตอร์เขินแล้วตายไปทีซับ
ย้อนยี่สิบสามของเจสู้สู้ไปละเวก่อนห้าร้อยห้าสิบห้า
อ๋อไม่ใช่ครับนั่นนานาครับผม ทีซาเวสับไปครับ อันหนักที่นั่นแบรนดอน และแบรนดอนยังไงต่อแรกๆกันครับผม
我是一个没有感情的。
นานาไล่บีมา เอากรถจับล็อกไว้ครับผมอันหนักไปเนจะกราฟวางลงย้ำต่อเอาฮิวสวนมาครับแบรนดอนดีสเวตสับเหมือนกันมีด้านโดของอันตีฮะ สับยับเลยครับสับรัว สับรัวรัวจะจัด รัวจะจัด รัวจะจัดแล้วก็บัฟโลเดินก็ใส่ครับ ตีเซนแบรนดอนผมแบรนดอนโดนสโลเดินไว้แบรนดอนเจอครับเรียบร้อยสับยับฮะสับยับไปผมพยายามจะฮิวช่วยไม่ได้ผมเป็นแฟน เป็นแฟนนะผมก็ปีโลไปฮะล้างทิ้งไม่ได้ตียับต่อทีสเวต อันตีเมื่อเปิดสับไปครับ สับเน้นๆสับเน้นๆสับเน้นๆอย่าดิ้นนะผมดับเบิลคิวนั่นทรีซาเวต ด้านนี้นานาครับผมโดนไล่ผมไฟไฟแล้วก็รวบตีตอนนี้ครับ ซี ซี วาย บาเดไซฟาดหยุดไปสองผมเลือดเด้งมันเด้งแล้ววูคองมาใส่เต็มแล้วยืนในวูคองแบบฟิชเชอร์ลงไว้ด้านนานาไต่คอไปครับผมอ้าวเมื่อกี้เหมือนได้ดีเจจะเอ็กโคผมแต่ว่าเป็นตัวปลอมครับหลอกล่อล่อซื้อไม่ได้ครับผมที่ พี แอล ถอยออกมาครับนานะแบรนดอนไล่เคาะย้ำต่อด้านล่างนี้ก็ตี tower กันไปฮะ ไอไอแล้วก็ตัวของทรีซาเวต บอลใส่ฟาดไปเหยียบย้ำต่อฮะ โอ้กรอดิกจับล็อกแต่ทุบไปรัวๆครับแอกเนสแอกเนสเต็มนั้นไปเลยแอกเนสก็ไม่รอดผมวินเทอร์เคิร์จับล็อกดาวน์ลงไว้ที่ด้านโดของฝั่งแบรนดอนแบรนดอนตายครับ สกอร์เป็นสิบต่อสามครับเฟมิงลาโซจับล็อกเรื่องของ Jabz ไว้ Jabz โดนลากเข้าไฟเรียบร้อยเฟรมเบรกน็อกแบกมาฮะ จะขึ้นเป็นบลิงนะฮะเอาไปบลิงจับล็อกบนนี้ครับนานะ โดนซิลิงเชนล็อกไปแล้วก็วูคองมานข้อไปก่อนนะ นานะครับยืนอยู่ในระยะขอบมุมครับผมโอ้ ทางด้านแอกเนสไดก็มาเจอดีเจสวนด้วยเอ็กโคสแลมครับรอบนี้เต็มดอกครับแอกเนสกับแฟนๆตายครับ double kill นั่นดีเจนะฮะเออเชคอะ ฟาร์มครับ ซี ซี วาย ออกกันเวทมาก่อนนะแล้วค่อยเป็นด้านโนของฝั่ง แล้วได้ดิมสเบตนานาครับผมจัดการเรื่องจอยเอ็นครับเก็บงาน ซิลิงเชนล็อกไว้ครับอาที่ดีเจ บัฟโลให้ดีเจไว้ก่อนครับเลมแนนถอยออกครับแอกเนสโดนล็อกไปสองครับผมโอ้จังหวะกระโดดพอดีครับสามไปวินเทอร์เคิร์จับล็อกไว้ที่ด้านโลของพีเอลตีติดจริงของมาสรีหลอกฟาดมาเดไซครับผมทะลุไปแนวหลังครับผมแฟนๆตาย ดอปเปอร์เกอร์ออกครับเรื่องของ ซี ซี วาย ทีสเวตไล่ช่วงย้ำต่อ ซี วาย พยายามจะได้หนีได้ร้อยติดไซเลนไหมติดไซเลนครับฟิชเชอร์เรียบร้อยโทเทมยัดลงต่อไม่รอดผม ซี ซี วาย ตายครับกระโดดไล่ตามผมแน่นอนนะนะตีใส่ตอนนี้นั่นแอกเนสครับผมมีนั่นจอยเอ็นจอยเอ็นมีเฟมิงลาซอผมส่วนแบรนดอนตายผมเจอด้วยทีเสเวตข้าจากแนวหลังทีเสเวตได้ก็มาผมแทงคัฟเวอร์กันให้ผมแล้วสาบไปได้เคลื่อนมาต่อแน่นอนโคเอมเบรสครับแอกเนสโดนตีครับนานะแปลงร่างลงเต็มตีดูเลือดตีดูเลือดเข้าไป double kill ของนั่นทเวนตี้ทรีซาเวตฮะ ทั้งบัฟทั้งบูครับผมตอนนี้อับดอนนะ สิบแปดต่อสิบสี่ครับขึ้นนำสิบแปดเคครับ Fnatic วิ่งมา โทเทมอาจจะต่อสปินเดอร์บลัสเปิดไปโดนนั่น ซี ซี วาย ด้วยฮะ แจมอาร์กติกเปิดยิงเดือดไปแล้วสับมาติดใส่เลยครับผมเต็มๆรอครับสับเน้นๆเรียบร้อยไปฮะ mega kill ครับผมส่วนนานั้นด้านล่างแตกแล้วครับเนี่ยเจอจับล็อกไปไหม ด้วยนั่นเฟมิงลาโซครับ กาครีมก่อนครับเดนแอกเนสแล้วก็แบรนดอน ผู้เช่นมันก็ต่อที่ซาเวครับ I'm on fire โอเวอร์โกรจับล็อกแล้วก็โทเทมยันลงต่อครับ ใส่หนักจัดเต็มผมด้วยดีเจครับเอ็กโคสแลมไปด้วยฮะแบรนดอนกับแอ็กเนสไม่รอดครับผม ทั้งเอ็กโคทั้งโอเวอร์โกร ไปไฟเผาไว้ที่ทรีสเวครับบัฟโลไปแล้วก็วิ่งออกมาได้ฮะ ได้โดของฝั่งนี้จะกราบไว้กับเซริเชนจับล็อกไว้ที่สามฮะ อันตีโอโกรคูดาวอยู่ครับผมแล้วไฟบอสไปเหยียบมาสวนนั่นแอ็กเนสไปครับนานะทีสเวก็ไล่ตามด้วยต่อโอ้ครอบด้านโดของฝั่งนี่ครับ ตัวพีเตอร์เคยไม่ได้มาเดไซฟาดอยู่ลงไปผมตายครับเป็นแวนแล้วก็จอยเอ็นครับแบรนเดอร์รูบิกไหลต่อวุกรจับล็อกไว้ใส่ดังนั้นพีเอลเมทิวแฮมเมอร์ไม่ได้ผมเจอไซโคนยื้อไว้ก่อนครับจากด้านเอมเบอร์สปีดครับ แบทไรเดอร์จะเฟมิงและสอบฟูคอคอมมานเปิดมาจังหวะนี้หน้าพังเลยครับโดต้าฮีโร่ผมเรียบร้อยไปเดี๋ยวใจเอ็นตายครับแอกเนสถอยครับแบรนดอนก็ถอยฮะ ฝั่งทางด้านนี้เจอได้ผมเจอพีเตอร์เคิร์ดและแบทไรเดอร์ก๊อปปี้สกิลมาเป็นพีเตอร์เคิร์ดเหมือนกันครับ แล้วทางด้านจอยเอ็นตายครับผมเฟมิงแลโซ่หรือเปล่าเอ่ยตายไปแล้วคนจับล็อกเฟมิงแลโซ่เล็บนั้นก็บอลไซฟ้าลงแล้วพีเตอร์เคิร์ดล็อกไปที่นั่นแจ๊ผมอัมบดอนสับครับสับเป็นข้อสับเป็นข้อสับเป็นข้อรอดไปได้ผมทางด้านของฝั่งแอกเนสครับตายไปฮะเจอฟิชเชอร์ผมแล้วก็ตีก็ข้ามนั่นขอบไปนะนะวาร์ปดีเจวาร์ปไหลตรงกลางต่อดับเบิลเกอร์ขึ้นไปก็ ซี ซี วาย ไพมอสเปงเหยียบตามครับผมใครจะเป็น The True Monkey King เดโก้สแลมมาผมรอดซื้อจัดมาเดไซฟ้าลงแล้วตีเซเดอร์ ซี ซี วาย ตายครับเก็บอาร์เคนรูนย้ำต่อครับนานะ ดันกันต่อเนื่องไปทีซาเวต โดนสปีดแลนด์หนึ่งไว้มานาหมดแล้วทรีซาเวตฮะ ขึ้นเป็นด้านของแอสซักคิวลาสครับ นานาเข้ามาตีทาวเวอร์เทียร์สองครับ แตกพ่ายไหมของนั่นโดตาฮีโร่ทาวเวอร์รอบนอกของโดตาฮีโร่หมดแล้วสามเล่นแอคเนส แอคเนสถอยครับผมก๊อปปี้สกิลมาเป็นมิสคอย เซนิเชนยังล็อกไว้ปั๊มนักเล่นเมจิกวอนขึ้นมา โพยเบรชขึ้นเป็นทีสเวตก่อนครับ รีเจนเลือด ด้านของนานาก็เก็บงานไปครับผมอ้าว ซี ซี วาย ตามผมเจอหน้าของนานาโซโลคิวครับผมแล้ว จี จี แล้ว จี จี เลยเหรอครับ ไหนดูหน่อยสิ double damage มาพอยมอนสปริงตีไปเป็นข้อผม doppelganger ฮะ คือบาเดตไซฟ้าที่เป็นข้อแน่นอนครับผมแล้วก็ตียังมาต่อฮะ เรียบร้อยไปครับ ฟาเดนแจ๊บก็โถมแล้วฮะ จี จี เลยครับทีมโดต้าฮีโร่ ฝั่งนี้ไซโคเซตอัพครับแจ๊บก็ Winter Curse หรือเปล่ายังไม่ Winter Curse ครับเผาผลาญไปเอ็กโคสแลมเปิดปิดเกมฮะเรียบร้อยจบเกม ก็เป็นนั่นทีม Fnatic ชนะไปครับผมยี่สิบห้านาทีจบเกมฮะ อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียว แบบสู้ไม่ได้จริงๆครับ เจอ timing การโถมครับ คือฮีโร่ถามว่าฝั่งตรงข้ามก็โอเคไหมก็โอเคครับ แต่ว่าเหมือน Dota Hero ก็ยังคุม timing หลังจบ laning phase ไม่ได้ดีฮะ และเกมนี้ก็เละไปหน่อยครับ เละตุ้มเป๊ะเลยนะฮะ ฆ่ากันยับยับผมคุมการเงินไม่ได้ผมโยกเลนยับยับนะฮะ Fnatic กับ Dota Hero laning phase นี่เหลือไร้ตั้งแต่ laning phase ฮะ ถ้าไม่นับรวมกัน draft ครับผม ตรงกลางนี่คือเอมเบอร์แพ้ทางมังกี้คิงอยู่แล้วฮะ ส่วนอาบาดอนนี่เป็น last pick carry ถามว่าแปลกไหมก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าหลาย ๆ ทีมไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้าทีม Secret นี่ก็เล่นอาบาดอน carry เหมือนกันชนกับแบทไรเดอร์ที่เป็น offlaner นั่นเองครับ หนักหน่วงไปครับแบทเกมนี้ไม่รู้จะไล่ stack ไล่ gank ใครในช่วงต้นครับ เจอโลอาบาดอนนี่เคลือบให้เรียบร้อยฮะ เออเชเกอร์ก็นั่นแหละครับ ให้เพื่อนล่อซื้อล่อชนครับอาบาดอนเอยมังกี้คิงเลยฮะโดดไปเอ็กโคดอกเดียวครับผม ไม่รอดนะ พี แอล ล่างอิลูชันเยดี้หวานอร่อยครับในช่วงต้นเกมกลางเกมของด้านเออเชเกอร์ครับ และ Jabz เกมนี้ก็เล่นไวเวิร์นได้เป็นอย่างดีฮะในหลาย ๆ แมตช์ที่ผ่านมาก็เล่นดีครับ สำหรับไวเวิร์นนะครับที่จับล็อก Winter Curse ในหลายช็อตเช่นนี่คือพี่แก group creep มาใกล้ตัวเองนะก็มีเสี่ยงโดน Winter Curse จับข้อแล้วแล้วก็ละลายไปอย่างรวดเร็วฮะ จบเกมก็บอกพักผ่อนกันไวครับ Fnatic ชนะทางด้าน Dota Hero ไป สองศูนย์ นะครับ